การวัดความยาวตอนที่ 1
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ พวกเราทราบว่าที่บ้านวินจะซ่อมบ้านหลังน้ำท่วม พวกเราเลยอยากมาช่วยครับ
ขอบใจเด็กๆมากเลยนะจ๊ะ งั้นเข้าไปในบ้านกันเลยจ้า
ครับ
ค่ะ เอ แล้วพวกเราจะเริ่มซ่อมบ้านของวินตรงไหนกันก่อนละจ๊ะ
ถ้างั้นเพื่อนๆทุกคนไปที่ห้องวินกันเถอะ
เอ๊ะ นี่อะไรเหรอวิน
ตลับเมตรน่ะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสายวัดชนิดตลับก็ได้นะเพื่อนๆ ช่างเอามาแล้วคงลืมไว้
แล้วตลับเมตรเนี่ย ช่างเอาไว้ทำอะไรเหรอจ๊ะวิน
ช่างเอาตลับเมตรใช้วัดความยาวความกว้างของห้องจ้ะปุ๊ก นอกจากตลับเมตรหรือสายวัดชนิดตลับแล้ว ยังมีเครื่องมือมากมายที่ใช้วัดความยาวอีกนะเพื่อนๆ
ใช่จ้ะเพื่อนๆ อย่างเช่น ไม้บรรทัด ไม้เมตร สายวัดตัวจ้ะ
เพื่อนๆครับ พูดถึงอุปกรณ์วัดความยาวแล้ว เรามาทบทวนเรื่องหน่วยที่ใช้บอกความยาวกันหน่อยดีกว่าครับ เพื่อนๆยังจำได้ไหมครับว่ามิลลิเมตร เซนติเมตร เมตร และกิโลเมตร เป็นหน่วยที่ใช้บอกความยาวในระบบเมตริก นอกจากนี้เรายังสามารถเขียนเป็นอักษรย่อได้ด้วยนะครับ มิลลิเมตร ใช้อักษรย่อ มมจุด เซนติเมตร ใช้อักษรย่อ ซมจุด เมตร ใช้อักษรย่อ มจุด กิโลเมตร ใช้อักษรย่อ กมจุด แล้วใครรู้บ้างครับว่าหน่วยที่ใช้บอกความยาวเป็นมิลลิเมตร เซนติเมตร เมตร และกิโลเมตร มีความสัมพันธ์กันอย่างไร วินรู้ครับ ความยาวหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับความยาวสิบมิลลิเมตร ความยาวหนึ่งเมตรเท่ากับความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตร ความยาวหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับความยาว หนึ่งพัน เมตร ใช่แล้ววิน นอกจากหน่วยที่ใช้บอกความยาวเป็นมิลลิเมตร เซนติเมตร เมตร และกิโลเมตรแล้ว ยังมีหน่วยที่ใช้บอกความยาวเป็นวาอีกนะ ซึ่งวาเป็นหน่วยที่ใช้บอกความยาวของไทยนะครับเพื่อนๆ ใช้อักษรย่อ วจุด ความยาวหนึ่งวาเท่ากับความยาวสองเมตรครับเพื่อนๆ
เราจะมีวิธีเลือกหน่วยวัดความยาวที่เหมาะสมได้ยังไงล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะบอกให้นะ ว่าเป็นหน่วยวัดความยาวของไทยนิยมใช้เกี่ยวกับเรื่องที่ดิน ขนาดของบ้านและห้องเช่นที่ดินกว้างสิบวา ยาวสิบห้าวาหรือที่ดินขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวา กิโลเมตรนิยมใช้เกี่ยวกับระยะทางเช่นระยะทางจากกรุงเทพมหานครถึงลพบุรีหนึ่งร้อยห้าสิบสามกิโลเมตร เมตรนิยมใช้บอกความกว้างหรือความยาวของวัตถุทั่วไปเช่นสะพานกว้างสามเมตรต้นไม้สูงหกเมตร เซนติเมตรนิยมใช้บอกความสูงของคนหรือความยาวของสิ่งของขนาดปานกลางเช่นดินสอยาวสิบเซนติเมตร มิลลิเมตรนิยมใช้บอกความหนาของสิ่งของทั่วไปเช่นกระจกหนาสี่มิลลิเมตร
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะจ๊ะ ว่าควรใช้เครื่องมืออะไรที่ใช้วัดความยาว
ก็ต้องดูความยาวของสิ่งที่เราต้องการวัดแล้วจึงเลือกเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวให้เหมาะสมกับความยาวนั้นครับเช่นไม้เมตรมีความยาวหนึ่งเมตร ไม้บรรทัดมีความยาวหลากหลายแต่ไม่เกินหนึ่งเมตร แต่ถ้าเราจะวัดอะไรที่มีความยาวเกินกว่านั้นควรใช้อย่างอื่นเช่นตลับเมตรหรือสายวัดตัว ใช่แล้วในขณะที่เครื่องมือที่ใช้วัดความยาวอื่นๆวัดได้แต่ระยะตรงๆเพราะงอไม่ได้ แต่สายวัดตัวม้วนงอได้ดังนั้นเราสามารถใช้สายวัดตัววัดระยะที่โค้งอย่างรอบเอวได้ไงล่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วล่ะจ้ะ ให้เพื่อนๆ ไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับการวัดความยาวกันดีกว่า
ข้อหนึ่ง ให้น้องๆเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมสำหรับวัดความกว้างของหนังสือ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆเลือกเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวและหน่วยของความยาวกันถูกหรือเปล่า เพื่อนๆมาช่วยวินวัดความยาวของห้องวินหน่อยว่ามีความยาวเท่าไหร่กันนะ เรามาลองคาดคะเนความยาวกันครับ
สำหรับการคาดคะเนความยาว เราสามารถคาดคะเนความยาวได้ โดยเปรียบเทียบกับสิ่งที่เรารู้ความยาวแน่นอนแล้วค่ะเพื่อนๆ เรามาคาดคะเนความยาวห้องของวินกันค่ะ
วินจะก้าวเท้าเดินตามความยาวของห้องว่าได้กี่ก้าวแล้วเรามาคาดคะเนกันว่าจะได้ความยาวใกล้เคียงกับความยาวจริงหรือเปล่า แต่วินต้องก้าวเท้าให้ความยาวของการก้าวเท้าเท่ากันนะวิน อืมหนึ่งก้าวของเรายาวประมาณครึ่งเมตร หนึ่ง สอง สาม สิบเราก้าวจำนวนสิบเก้าวินก้าวเท้าได้สิบเก้าห้องของวินน่าจะยาวประมาณห้าเมตรครับเพื่อนๆถ้าอย่างนั้นเราลองมาตรวจสอบความถูกต้องกันดีกว่าว่าห้องของวินมีความยาวเท่าไหร่กันแน่
จอยจะเอาตลับเมตรมาเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวห้องของวินค่ะ ว่ามีความยาวเท่าไหร่ ห้องของวินมีความยาวจริงเจ็ดเมตรค่ะเพื่อนๆ ใกล้เคียงกับความยาวที่วินคาดคะเนไว้เลย ใช่แล้วค่ะ ให้เพื่อนๆ ไปทำกิจกรรมเรื่องการคาดคะเนความยาวกันดีกว่าค่ะ
ให้น้องๆเลือกถูกหน้าข้อที่ถูกและเลือกผิดหน้าข้อที่ผิดครับ ข้อที่หนึ่ง ปุ๊กสูงกว่าจอยถูกต้องหรือไม่
หลังจากเพื่อนๆทำกิจกรรมเรื่องการคาดคะเนความยาวกันแล้ว เพื่อนๆคงเข้าใจเรื่องการวัดความยาวนี้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปเรื่องเกี่ยวกับความยาวกันดีกว่านะ เราสามารถวัดความยาวของสิ่งของต่างๆได้โดย เครื่องมือที่ใช้วัดความยาว เช่น ไม้บรรทัด ไม้เมตร สายวัดตัว สายวัดชนิดตลับ นอกจากนี้เรายังสามารถเลือกใช้หน่วยการบอกความยาวที่เหมาะสมกับสิ่งของ หรือสถานการณ์ต่างๆได้ เช่น มิลลิเมตร เซนติเมตร เมตร กิโลเมตร และวา และสามารถคาดคะเนความยาวได้ โดยเปรียบเทียบกับสิ่งที่เรารู้ความยาวแน่นอน ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ฉายเดี่ยวข้อไหนกันแน่ ข้อที่หนึ่ง ให้น้องๆเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมในการวัดความกว้างของประตู เรามาช่วยวินจัดของกันดีกว่าครับจอยปุ๊ก
จ้า จ้า
เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆขอจัดของก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ